ตอนนี้เราอยู่ไหน
ทะเลสาบ
เก่งมากลูก
ทุกคนแล้วนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ประเทศจีนค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองค่ะ แน่นอนนะคะว่าวันนี้เราพาทุกคนบินไกลไปถึงจีนเพื่อไปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยค่ะ บอกเลยว่าจะสนุกและมันแค่ไหนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
I know I got the strength in me, don't think that I am wrong. Keep pushing through the walls I build and keep fighting on. Have a heart
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่บนเครื่องบินนะคะ
to fight. There was a time in my life when everything seemed wrong. All my hopes, all my dreams, everything was gone. Then I turned my life around and I went to the top, found the strength.
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
สนามบินเฉิงตูเทียนฟู่แล้วค่ะ
ในที่สุดเราก็มาถึงประเทศจีน
เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกท่านไปโรงแรมกันเลย ปลาแห้งอ่ะ
เห็นแล้ว
ทุกคนค่ะและในที่สุดนะคะ เราก็ผ่านตม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรานะคะกำลังออกสนามบินเฉิงตูเทียนฟู่นะคะ เพื่อไป hotel ค่ะ ไปโรงแรมกัน
นี่เหนื่อยไหม
กว่าจะผ่านตม.มาได้
<laughs> เกือบแย่
ยัง เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงแรมกันนะคะจินหมิว Holiday Hotel นะคะมาค่ะ เราอยู่ห้องพัก 1922 ชั้น 19นะทุกคนมา เขาใช้เป็นคีย์การ์ดเปิดอย่างนี้ค่ะ เอา
Taught me life, taught me love, taught me to have fun. Now my life is full of love, I don't wanna stop. Wanna sing it from my heart, 'cause this is how I
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกินปิ้งย่างด้านนอกกันบอกเลยว่าเมื่อกี้อากาศ 17 องศาเหมือนเปิดแอร์ตลอดเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปกินปิ้งย่างกันนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไฟดับได้เปล่าๆตอบคีย์การ์ด
ไปค่ะทุกคน เขาพูดว่าอะไรอ่ะช่วยด้วย เจอของกินแล้ว พ่อหนูกินด้วย
อ่ะเอาอย่างละน้อยก่อนลองชิมก่อนลูก
กินกันไป
No.
ทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาอยู่หน้าร้านปิ้งย่างกันแล้วบอกเลยว่า ตรงข้ามกับโรงแรมเราเองนะทุกคนนี่มีปิ้งย่างตรงนี้เลย เราสั่งไปหลายอย่างมาก เราจะมาลองชิมกันนะคะว่ารสชาติแบบจีนเขาจะเป็นยังไง สามี
เอออันนี้มาสิ
เป็นไงบ้างลูก
ทุกคนรสชาติมันเค็มๆเผ็ดๆอร่อยมาก
ชิมแล้ว
อร่อยมาก รสชาติสไตล์จีน
ไม่อร่อยไม่รู้ แต่ไม้เต็มมือ
สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะ ที่เรายังอยู่ในเฉิงตูอยู่นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มากินอาหารเช้าที่ห้องอาหารของโรงแรมนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าอาหารเยอะมากน่ากินสุดๆ
Don't think that I am wrong. Keep pushing through the walls I built and keep.
ทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาแวะปั๊มพักนะคะ แต่เหมือนไม่ใช่ปั๊มมันคือห้างเลยทุกคน เราก็ได้มาแวะร้านสะดวกซื้อนะคะทุกคนนี่มีสตาร์บัคเป็นขวดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองให้พ่อเราลองชิมว่าจะอร่อยไหมนี่ตอนนี้ข้างๆเราเป็นร้านของเล่นอยู่นะคะทุกคน
ชีวิตขาดกาแฟไม่ได้ ยังไงต้องมีกาแฟ
<laughs>
มาลองดูนะครับของไทยกับ
ชิม
ของจีนรสชาติจะเป็นยังไง
ไปอันนี้มันเป็นรสอะไรอะ
ตื่นเต้น กาแฟดำ
Black Coffee จัดไป
ความเย็นไม่มีเลยนะแช่เย็นไว้ เหมือนไม่ได้แช่
อร่อยเหรอ แต่มันน่าจะอร่อยอยู่นะเพราะมันเป็นสตาร์บัคขวดละเท่าไหร่ กี่หยวน
17 หยวน
17 หยวนคูณ5 45บวก50อุ้ยเกือบประมาณ95 บาทเลยนะทุกคน
แต่รสชาติก็โอเคอยู่นะถ้าคนที่เคยกินกาแฟดำก็จะรู้รสชาติ
นี่ทุกคนถือว่าผ่านแล้วตอนนี้เราไปเจอถังหูลูกกันนะคะ แต่เราจะซื้อถังหูลูกกัน นี่อันนี้คุณแม่เรานาน
ได้แน่นอน นั่นว่าแล้วแม่ต้องแวะแน่นอน กะแล้ว
แวะนอนซื้อถังหูลูกนะคะ ลา
รสชาติเป็นไงลูก
ทุกคนมันเป็นอะไรไม่รู้ว่าพลาสติกกินได้นะเราก็แกะอยู่ตั้งนาน
มันอะไรนะ
เปลือกแกะเปลือกกินได้
ใช่เหรอ
ไม่รู้แต่มันละลายปากเรากินไปแล้ว
กินไปแล้วเรียบร้อยพรุ่งนี้
มันเป็นผลไม้แบบเปรี้ยวๆหวานๆนะทุกคนอันนี้อร่อยมากตัดกับน้ำตาลได้ดีสุดๆอ่ะ
รู้เรื่อง
ตอนนี้ค่ะเราก็ซื้ออีกไม้หนึ่งนะคะ จะเป็นแบบองุ่นแต่ด้านบนเป็นมะเขือเทศเราไม่กินนะคะเราจะให้แม่เรากิน
ของนานาเป็นไรลูก
ของหนูเป็น พุทราคล้ายๆ
ชิมหรือยัง
อร่อยอ่า
แม่น้ำนี้นะคะ ชื่อแม่น้ำหมิงเจียง หมิงเจียงเป็นแม่น้ำใหญ่ที่สุดของมณฑลเสฉวน
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ ก็มาแวะพักกินข้าวกันที่ร้านอาหารหนึ่งนะคะบอกตอนนี้เราอยู่อำเภอเมาเซียนนะทุกคนเขาก็แต่งตัวเป็นคนเมาเซียนนะทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปกินข้าวกัน ทะเลสาบเต๋อซีนะคะ เราต้องขี่จามารีนะคะ เดี๋ยวเรามาขี่จามารีกันนะคะทุกคน
ยังเอ่ยกับจามารี เรียบร้อยแล้วครับ จ้า
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ถึงเมืองจายจิงโกแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะเราขึ้นมาบนหุบเขาแล้วสูงกว่าน้ำทะเลประมาณ 3,000 กว่าเมตรบอกเลยว่าตอนนี้ อากาศเลขตัวเดียวทุกคน 9 องศาหนาวมาก
ไม่จริงไม่หนาว ไม่หนาว
คือบอกเลยว่าเลขตัวเดียวดูปากแข็งเนี่ยเริ่มจะแบบไม่ค่อยอยากพูดแล้วเพราะว่าตอนนี้หนาวมากแล้วคืออีก1 ชั่วโมงกว่านะคะกว่าเราจะถึงโรงแรมแต่ตอนเนี้ยเราอยู่แค่ 3,000 กว่าเมตรเรายังหนาวขนาดเนี้ย9 องศาทุกคนเราขึ้นไปข้างบนอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูสภาพพอเราขอได้พายกล้องสั่นนะคะคนถือกล้องหนาว
ไม่หนาว ดูคนเขาช้อปปิ้งเสื้อกันหนาว
แต่เราเริ่มเห็นภูเขาหิมะแล้วทุกคนไกลๆตรงนู้น
ไกลๆนะครับ
นี่ตรงนู้นไกลๆเราเริ่มเห็นภูเขาหิมะแล้วค่ะ
แต่มันเริ่มละลายแล้วลูก
อ้าว แล้วปรากฏตอนเราไปไม่มีหิมะ
ต้องมีสิ
แล้วต้องมีนะคะทุกคนไปตอนนี้ไม่ไหวแล้วเข้าไปไหวแล้วไปก่อนแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วทุกคนตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่โรงแรม
ไปเข้ารถกันเถอะ
Celebrity Hotel แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนเนาะแล้วก็ เอาของเก็บที่ห้องแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเดินข้างนอกกัน
วันนี้เราถึงเมืองอะไรแล้วลูก
เราถึงเมือง
จิวใจโกแล้ว
จิ๋วใจโกแล้ว
วันนี้เราเดินทางค่อนข้างเหนื่อยเนาะตั้งแต่เช้าเลยอะ
ใช่
ซึ่ง
ออกเดินทางตั้งแต่
นั่งรถเป็น10 ชั่วโมงเลย
ตั้งแต่เช้าไงเพราะเจียนตูกับเจียนใจโกเนี่ยค่อนข้างจะไกลกัน
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องอาหารกันค่ะไปกันเลย
นะครับเราได้รับเกียรติพิเศษจากตากล้องมืออาชีพนะครับซึ่งบินตรงมาจาก
ราชบุรี
ราชบุรี เพื่อมาถ่ายทำในครั้งนี้นะครับไปเชียงกีฬา ใช่ค่ะเหมือนกัน อ๋อที่เรา
ค่ะเหมือนกันค่ะเหมือนกัน
เอาล่ะทุกคนตอนนี้คะเราอยู่ที่อำเภอจิ่วจ้ายโกวนะคะ เราก็ออกมาเดินนะคะบอกเลยเราเจอ market ที่เนี่ยแบบเยอะแบบติดติดกันเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่มากกว่าจะเป็นร้านอาหารเขาบอกว่าอุณหภูมิที่เนี่ยทุกคน สูงสุด 7 องศาตอนนี้ แล้วก็ติดลบสุดก็คือ 3 ตอนนี้คือหนาวมาก แต่เราจะมาดูของใน market กัน แต่บอกเลยว่า ช่วงเนี้ยเห็นว่าในของใน market อ่ะจะมีแต่หมีแพนด้าทุกคนแพนด้าเยอะมากไป สรุปมันคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าข้ามน้ำ เขาเรียกว่าเวลาเราต้มน้ำมันจะมีตะกอน ต้มก่อนนะ อันนี้ต้มก่อน